คลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่วัดอุทยานครับ เป็นวัดเก่าแก่ เป็นวัดสวยที่ตั้งอยู่ริมคลองบางกอกน้อย อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี บรรยากาศภายในวัดนั้นร่มรื่น สวยงาม และบรรยากาศดีมากๆเลยครับ วัดอุทยานมีสถานที่สักการะขอพรอยู่หลายจุดด้วยกันนะครับ นั่นก็คือวิหารของเรือทองเศรษฐีหลวงปู่เพิ่ม พระเกจิที่หลายๆคนต่างเลื่อมใสศรัทธา มักมาขอพรเกี่ยวกับการค้าขายให้เจริญรุ่งเรือง ภายในวิหารยังมีพระพุทธรูปต่างๆที่สวยงาม ให้เราได้สักการะขอพรกันอีกด้วยครับ สำหรับไฮไลท์ของวัดอุทยานคือ หลวงพ่อขาว พระพุทธรูปเก่าแก่สมัยอู่ทอง ประดิษฐานอยู่ภายในวิหารใกล้กับพระอุโบสถ และหลายคนมักมาอธิษฐานขอพรเกี่ยวกับการค้าขาย การเงิน การงาน การเรียน เมื่อพรที่ขอสำเร็จแล้ว ก็มักจะนำน้ำตาลทรายขาวมาถวายกันครับ นับว่าเป็นเรื่องที่แปลกมากๆ ดูจากปริมาณน้ำตาลทรายขาวแล้วเยอะพอสมควรเลย แสดงว่ามีหลายๆคนขอพรแล้วก็สมดังหวังใช่ไหมครับ